ทุกคนครับนี่คือเต่านะครับผมนะที่ชาวบ้านเจอกลางถนนนะครับผมนะและเอามาให้ผมนะครับผมนะผมก็จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมนะชาวบ้านเจอใกล้ๆฐานผมนี่เองนะครับผมนะนี่ครับผมตัวใหญ่มากนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะหาวิธีการปล่อยที่ไหนนะครับผมนะก็ได้ไม่ให้เขาโดนทำร้ายนะครับผมนะนี่ครับทุกคนครับมารับบุญด้วยกันนะครับผมนะไอ้ถ้าเราจะปล่อยเราต้องอธิษฐานนะผมนะขอให้ทหารพี่ๆชายแดนนะผมนะปลอดภัยและก็ไม่โดนกับบึ้ม แบบอยู่ดีมีสุขทุกๆวันนะผมนะขอให้ปลอดภัยไปเจอลูกเมียแบบ ครบสมบูรณ์ครับทุกคนครับนี่ครับเดี๋ยวก็จะเอาน้องไปปล่อยนะผมนะดูครับตัวใหญ่มากครับทุกคนดูเท่านี้ผมเลย นี่ดูหน้าเขาครับผมตอนนี้ผมก็จะเอาไปขังไว้ก่อนนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยครับผมทุกคนช่วยบอกผมหน่อยครับว่าจะเอาไปปล่อยที่ไหนดีนะครับผมนะที่ไม่ให้เขาโดนทำร้ายแม่เขาโดนรังแกและไม่ให้เขาแบบโดนกินเออนั่นแหละ นี่ครับทุกคนครับโอเคครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ